สวัสดีครับ ร้านทวีทรัพย์รุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ วันนี้มีรถไถมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ เป็นรถไถคูโบต้า รุ่น บี หนึ่งพันสี่ นะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ สิบสี่ แรงม้านะครับ ตัวนี้โฟวินนะครับ แต่โฟวินหน้าใช้ไม่ได้นะครับ ขายตามสภาพครับผม ราคาถูกๆครับ รุ่นนี้มาดูไฟครับ ไฟติดนะครับ ไฟติดนะครับ นี้ดูโดยรวมก่อนนะครับ ขนาดล้อนะครับ ฐานล้อ หนึ่ง เมตรนะครับ ฐานล้อ หนึ่ง เมตรนะครับ ขยายได้ หนึ่ง เมตร ยี่สิบ เซนนะครับ ตอนนี้ใส่ หนึ่ง เมตรอยู่นะครับ มาดูเครื่องครับ เครื่องสีเดิมๆนะครับ เครื่องสีเดิมๆครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูครับ ครับ รุ่นนี้เผาหัวนิดนึงนะครับ สตาร์ทครับ มาดูหม้อน้ำนะครับ น้ำปกตินะครับผม มาดูไอเครื่องนะครับ ไอเครื่องมีนิดหน่อยนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวชมรวมๆก่อนนะครับ เดี๋ยวดูระบบนะครับ ดูไฟหน้าก่อนนะครับ ไฟหน้าติดนะครับ เดี๋ยวมาดูระบบหางครับ ระบบหางแล้วก็ พี ที โอ นะครับ ระบบหางเร็วนะครับ ยกขึ้นปกตินะครับ เดี๋ยวมาดู พี ที โอ ครับ พี ที โอ มี สามระดับนะครับ พี ที โอ มี สามเกียร์นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สามารถเลือกใช้งานได้ตามความต้องการที่เหมาะสมนะครับผม ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวมาดู มาดูการขับนะครับ ดูตอนวิ่งนะครับ วิ่งดีไม่หอนนะครับ ท้ายเงียบใช้งานปกติครับผม สำหรับคันนี้ราคานะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจดูรถได้ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับ สาม สอง หนึ่ง สาม เก้า สอง เก้า นะครับ